สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรม Hill Fresco นะครับแถวๆพัทยาใต้นะครับ แถวเขาพระตำหนักนะ นี่วันนี้เราเข้าพักที่ห้อง ห้าสองหนึ่ง ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันว่าเป็นไงบ้าง ได้แดนอ้าวมีคนนั่งอยู่เรียบร้อยแล้ว เป็นโรงแรมที่หมาพักได้นะครับ อันนี้ห้องใหญ่โตมากเลยนี่ นี่ทุกคนดูก่อนว่ามีตู้เย็นใหญ่มาก ปกติโรงแรมตู้เย็นไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ มีตู้เสื้อผ้าอยู่ทาง ติดกับประตูเลย มีอ่างล้างจานค่อนข้างใหญ่เลย มีกาต้มน้ำด้วย
นี่
แล้วนี่มีของหมา
มีชามอาหารของหมาด้วย
มีชามหมาให้ด้วย แล้วก็มีอาหารหมาแถมให้นี่ เป็นอาหารเหลวแบบนี้
นี่แล้วมีอันนี้ด้วยมีบ่อหนูด้วย
อันนี้เจ้าตัวเล็กคิตตี้อ่า
มีบ่อหนูด้วย
แล้วก็มีที่นอนหมาให้ด้วยนะครับนี่
เอ๊ะหรือของเราไม่ใช่
ไม่ใช่ของเราคืออันนี้ มีเก้าอี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ให้สามตัว หนึ่ง สอง สาม ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็มีโต๊ะด้วย อันนี้ทีวี แล้วก็มีโต๊ะใหญ่อันนี้ แล้วก็มีโคมไฟ อันนี้เรามากันสามคนนะ อันนี้เป็นเตียงเสริมนะครับ แล้วก็มีเตียงคู่ นี่ ห้องกว้างมากเลยเนาะ
อันนี้เขาคุยกับใครอ่ะ
อันนี้แอร์
วันนี้เขาคุยกับใคร
อันนี้
เขาไปคุยกับใคร
<laughs> ไดร์เป่าผมใหญ่มาก มีกระจกบานใหญ่ๆให้นะครับ นี่
ดูห้องน้ำ
ส่องได้ทั้งตัวเลย
อ๋อแล้ววิวสวยด้วยไปเอาไปดูวิวข้างนอกดิ
จะไปดูวิวก่อน เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำ
ฉี่คงไม่ฉี่แล้วเดินสองรอบแล้วนะ
นี่ อันนี้มีระเบียงระเบียงค่อนข้างกว้างเลยนะทุกคน มีข้างนอกมีโต๊ะกับเก้าอี้ให้สองตัวไว้นั่งจิบกาแฟตอนเช้านะครับ
อ่ะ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 
หรือจะนั่งกินข้าวตอนเย็นก็ได้ริมระเบียง นี่เราก็เห็นวิวทะเลข้างหน้าด้วย ดูทุกคนนี่วิวทะเล นี่ดูข้างล่างจะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องพัก ต่างๆเนาะ ห้องพัก เป็นตัวยู นี่โรงแรมโอเคมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้
ไม่ชอบตามมาตลอดเลยอ่ะ
อันนี้เปิดไฟยัง
เปิดแล้ว
อ้าว
แต่ห้องน้ำไม่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่หรอกเป็นแบบนัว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 
เออ ห้อง
ไอ้
ห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่
มี
อีกสองแม่
ที่สำหรับอาบน้ำนะครับ แบบนี้เลย
คือแบบของหยดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นที่อาบน้ำ แต่ว่าไม่ได้มีแบบปิดสนิทนะ เป็นแค่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็เปิดโล่งครับ กันน้ำกระเด็นมาแค่นั้น แล้วก็มีส่วนของชักโครก นี่ อันนี้ส่วนของชักโครก แล้วก็มี อ่างล้างหน้า มีกระจกแบบนี้นะครับ ในห้องน้ำมีปลั๊กให้ด้วย เอาไว้เสียบ มีผ้าขนหนูให้ นี่ก็จะประมาณนี้เลย <laughs>